สาวลาวเห็นแล้วออนซอน นี่เมืองไทยเด้อจ้า บ่แม่นเมืองนอกเนาะ กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อจ้า FC เบิดทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเด้อจ้า มื้อนี้แพรวาก็สิพาเบิ่งเนาะ เบิ่งชมถนนหนทางเด้อจ้า พอดีว่าจะพากันไปนั่งเรือชมวิวเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยา ก่อนที่แพรวาจะกลับไปเที่ยวประเทศลาวเนาะจ้า ก็ขอเที่ยวประเทศไทยให้มันม่วนซื่นโฮแซวก่อนเด้อพี่น้องเนาะ นี่ก็ใกล้สงกรานต์แล้วจ้า FC ทุกคนทุกท่านก็มีแผนที่จะไปเที่ยวไสกันบ่เนาะ ก็คอมเมนต์สู่แพรวาฟังได้เลยจ้า โอเคเนาะจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ในระหว่างที่แพรวานั่งแท็กซี่ไปกับน้องรัฐเนาะ เพื่อที่จะไปท่าน้ำนนท์นั่นเองนะทุกคน เพื่อที่จะไปนั่งเรือชมวิวเนาะ กะแพรวาก็ขอฝาก FC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้า โอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมกันเลยค่ะ ในระหว่างที่ไปเที่ยวไปชมเนาะ แพรวาก็สิได้คุยกับพี่แท็กซี่เพิ่นเนาะ เรื่องการแบบว่าถามไถ่โน่นนี่นั่นเนาะจ้า ก็ฟังๆ ไปนำกันเด้อเนาะ อันนี้ก็เพิ่นก็สิบอกหลายอย่างอยู่จ้า
ไหนดู
ติดกระเป๋า
โอ้โห สุดยอดสะพานรถไฟฟ้า
ว่าแล้วยังไปอันนั้นตลาดจตุจักร แม่ยังไม่ได้
ไปได้ นั่งรถเด้ ของข่อยนี่ได้มีอยู่ เดี๋ยวแชร์ไวไฟให้
มันบ่แฮงแท้
ของข่อยนี่แฮงเด้อ ของเจ้าบ่แฮงดอก ฮอตสปอตอยู่ไหนล่ะเนี่ย
แชร์มาซื่อๆ ข่อยก็ได้ เพราะว่าข่อยเคยซื้อของจาก
แชร์ไปแล้ว ยอดสะพานโค้ง
ทางรถไฟไปฮอดแถวปากเกร็ด
ปากเกร็ด โอ้โห เพิ่นยังสร้างใหม่อยู่เรื่อยๆ เนาะ
ยังสร้างใหม่
สร้างใหม่ต่อเนื่อง
ป่ามันเปื่อยเลยค่ะ ได้ป่า
ป่าใหญ่นะ
ป่าใหญ่
ป่ากำลัง
โอ้โห อันนี้เขาจะสร้างอะไรอะคะ
ไปเมืองกาญ
ไปรถไฟเหรอคะ
เป็นทางโทลล์เวย์
อ๋อ ทางโนเวย์
โอ้ยทางรถอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนด่วนน่ะ
โทเวย์อ๋อ อ๋อ
ไป
มันด่วน
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีเลย โอ้โห สุดยอด
โอ้โห
โอ้โห สวยมาก เขาทำยังไม่เสร็จนี่ยังสวยเลย
ถนนมันเสร็จแล้วเหลือสะพานเนี่ยแหละ
อ๋อ ถนนเสร็จแล้วเหลือสะพาน โอ
ไป้ทางไหนก็ได้นะคะ
นู่นไปตรงนู้น
สุดยอดค่ะ สวยมากค่ะ
ตรงไว้นู่นนะตรงไว้นู่น
ตรงไปนู่นเลยเนาะ
ออกราชบุรีเมืองกาญกาญจนบุรี
โอ้กาญจนบุรีโอ้แถวนี้สะดวกสบายแล้วค่ะ ที่ผ่านมาหนูเคยไปครั้งหนึ่ง
โอ้
ใช่ <laughs> อันนี้เพิ่งจะครั้งที่สอง ที่จะได้ไป
เอาดูมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วน้ำหลวง
น่าใช่ค่ะ น่าจะเปลี่ยนแปลงแล้ว
ล้อมรั้วไว้หมด
โอ้ถนนสวยมาก มุมนี้สวยจริง
รถมันติดมันสวยหมดอะกรุงเทพอะ
ๆ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณนะ ถ้ารถไม่ติดนี่ <laughs> กรุงเทพนี่สวยมากนะคะ ยิ่งตอนกลางคืนนี่โอ้โห ยิ่งเขาเปิดไฟแบบว่า เออตรงข้างๆถนนเนาะ สวยค่ะ
ยิ่งขึ้นอยู่บนสะพานแขวนนะโหมองลงมา
สวยใช่ไหมคะ แต่ก่อนนะหนูทำงานอยู่ที่ศาลายาค่ะ หนูจะไปเที่ยวถนนอสะ คือเขาจะมีไฟเนาะทั้งสองข้างอะค่ะ
ตอนนี้เขา ตอนนี้เขาไม่ค่อยไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ จะมีแบบว่าเปิดไฟทั้งสองข้างอะคือแบบสวยมาก สวยแบบสุดๆเลยค่ะ
กลางคืนมันก็เปิดทุกวันนะแต่คนไม่ค่อยไปเที่ยว
ใช่ไหมคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดอยู่ใช่ไหมคะ
เออ
อ๋อ แต่คือเขาไม่ค่อยจัดงานเนาะแต่ก่อน
มันมาติดไอ้นี่ไง
ช่วงที่ยังไม่ค่อยมีโควิดอ่ะเขาจะจัดงานลอยกระทงแบบมีงานอะไรก็แล้วแต่ก็จะจัดตลอดโอ้โหคือสวยมาก
ปีนี้เขาอาจจะให้เล่นสงกรานต์
ปีนี้เหรอคะ
อืม
โหดีใจจังเลยปีนี้ประเทศไทยจะได้เล่นสงกรานต์ด้วย
เอ๊ะ ตรงข้าวสารเขา
ถนนข้าวสาร <laughs> ถนน ถนนข้าวสารแถวสีลมใช่ไหมคะ
นี่ไงที่หลวงเลยไปเนี่ย
อ๋อ ถ้าให้เล่นนี่คือให้เล่นหมดเลยเหรอคะ
อืมเขาเปิดมั้งปีนี้เห็นเขาพูดกันอยู่
อ๋อ อ๋อปีนี้น่าจะเปิด
หลายวัน
หนูก็ว่าน่าจะเปิดนะคะเพราะว่าอันนี้ยังไม่ใช่สงกรานต์ยังนักท่องเที่ยวมาเตรียมเล่นสงกรานต์เยอะแล้วนะคะ
ว่าอะไรมัน เออ
ใช่ค่ะประเทศไทย
มันอั้นไม่นาน
นักท่องเที่ยวยังมาเตรียมเล่นสงกรานต์เยอะแล้ว อันนี้ตลาดอะไรคะเนี่ย
ตลาดพระนั่งเกล้า
ศูนย์นนทบุรีอ๋อตลาดพระนั่งเกล้าเหรอคะ
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
อ๋อตลาดโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า มะม่วง2 โล 25โหมะม่วงอะไรอะคะ2 โล 25
แรกแรก
โอ้ มะม่วงอะไรคะ2 โล 25มะม่วงแรด
แรก ยังไม่แก่
อ๋อ มะม่วงแรดที่ยังไม่แก่ อ๋อตลาดโซนนี้อยู่ทั้งวันใช่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่ตลาดเช้า อยู่ทั้งวันทั้งคืน บางคนก็เก็บ อ๋อค่ะ คนขายก็มีคนเก็บก็มี
เรา
ตรงไหนคะ แถวนี้ใช่ไหมคะ
ลาบ
ค่ะวันไหนว่างๆเราจะมาเดินอันนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะคะ อ๋อตลาดพระนั่งเกล้า
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ที่
ค่ะค่ะค่ะโรงพยาบาล โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ของกินใช่ไหมคะ
ใช่
เขาบอกว่าเมืองนนท์นี่เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าของกิน แต่ก่อนนั้นหนูอยู่จรัญสนิทวงศ์นะคะ หนูยังต้องไปตลาดท่าน้ำนนท์ทุกอาทิตย์เลย เพราะว่ามันของกินเยอะมาก แล้วก็ไปเดินตลาดแล้วก็ไปนั่ง ใน ริมแม่น้ำอะค่ะ โอ้โหท่าเรือใช่ค่ะ
ท่าเรือ
นี่เลยขึ้นสะพานแล้วค่ะลงก็จะถึงแล้ว โอ้โหเขาทำสะพานโค้งแล้วก็แบบว่ามีที่กั้นด้วยเนาะ
อ้าวมีการมาหล่นเลย
<laughs> กันหล่นใช่ไหมคะ <laughs> ดีจังเลย ทำแบบว่าสูงตึ๊บเลย กันหล่น
สูงนี้ วันดีคืนดียังปีนลงไปได้รถ
ใช่ค่ะขนาดสูงขนาดนี้ บางทีก็ยังปีนลงเลยรถก็ได้ อันนี้ โอ้
ไม่ไกลนะ ตรงรถเลี้ยวมา มันเราเลี้ยวขวาไปก็ท่าน้ำแล้ว
อ๋อ หนูไปลงท่าน้ำดีกว่าค่ะ
ต้อง
หนูไม่วงต้องวนรถใช่ไหมคะ ไม่
ไม่ยาก วันอาทิตย์ไม่มีรถหรอก
ค่ะ หนูไปลงท่าน้ำเลย มันร้อนจริงๆ มันไม่ไหว อ๋อ ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้น อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นหนูลงตรงนี้แหละ หนูจำได้แล้ว จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ โอเค ฮอดท่าน้ำนนท์แล้วจ้า ฮอดท่าน้ำนนท์แล้ว นั่งแท็กซี่มาเนาะจ้าเนาะ ค่าแท็กซี่ก็ 90 บาท จากอันน่ะท่าอิฐมา จากท่าอิฐมาท่าน้ำนนท์ก็ 130 บาทค่ะ ก็ถือว่าไม่แพงมากนะคะ 130 บาท อันนี้เราก็มาแล้ว เพราะว่าถ้าจะนั่งรถเมล์ 203 ไม่ไหวค่ะ เพราะว่ามันรอรถนาน
มาถึงเมืองนนท์แล้วจ้า ยังไม่ได้ลงไปนั่งเรือเลย แต่อากาศร้อนมาก ร้อนสุดๆ เลยจ้า แพรวาก็ต้องขอตัวไปซื้อหมวกก่อนนะคะทุกคน คือมันร้อนมาก ซื้อแล้วซื้ออีกหมวกนี้นะคะ คือแบบว่าซื้อยังไงก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ร้อนมากนะคะทุกคน แต่พอมาแล้วโอ้โห อากาศมันสุดยอดจ้า เดือนเมษานะคะ แพรวา เป็นไงคะทาง FC ร้อนเหมือนทางที่แพรวาไปเที่ยวไหม คือเมืองนนท์ร้อนมากจ้า โอเคนะคะ ขอตัวไปซื้อหมวกก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้จ้า แล้วค่อยเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆ ไปนะคะ คือบอกไว้เลยว่าจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนค่ะ สีแดงนี่ชอบมาก คนดำๆ ชอบจะใส่สีแดงนะคะ ขอโทษนะคะ แพรวาไม่ได้ว่าให้คนอื่นนะคะ คือพูดปลอบใจตัวเองนั่นเองค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังจ้า
ใกล้สง
อยากจะบอกว่าพ่อค้าใจดีมาก แล้วลดราคาให้ด้วยค่ะ จากที่ราคา 80 บาทเหลือแค่ 65 บาทเอง ใจดีมากเลยค่ะ แวะไปสนับสนุนได้นะคะ ที่ท่าน้ำนนท์จ้า ตรงข้างหน้าหอนาฬิกาเลยค่ะ ก็จะเห็นเนาะ ขายประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ขายอยู่ตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลงจ้า